สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีทุกคนนะครับพี่จ่ามาแจ้งข่าวดีให้ทุกคนได้ทราบกัน และฝากพี่น้องที่รับชมฝากแชร์ให้ด้วย ฟังให้จบนะครับ แล้วทุกคนจะเห็นด้วยพี่จ่านะครับพี่จ่าจะเปิดคอร์สสอนเชื่อมฟลักคอฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เนื่องจากว่าเมื่อคืนพี่จ่าฝัน บอกเลยนะฝันต่อเนื่องมาจากลูกหลานตัวเองจบปริญญาตรีปริญญาโทไม่มีงานทำให้มาเชื่อมเหล็กไม่ทำกัน ไม่เอาเลย พี่จ่าเลยเล็งเห็นความสำคัญของคนที่ไม่มีวุฒิการศึกษา หรือเป็นคนที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไป เรียนสูงเหมือนเขาเรียนช่างเหมือนเขานะครับใบทรงใบเซอร์ไม่จำเป็นต้องใช้ ฟังพี่จ่าให้ดีนะครับ สนับสนุนคนไทยที่ตกงานหรือต้องการหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องงานเชื่อม ซึ่งพี่จ่าถนัดเรื่องงานเชื่อมฟลักคอพี่จ่ามีอาจารย์สอนมีนายแอดมีพี่สมชาย มีผู้ช่วยหลายคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือในการสอนให้เราฟรีๆฟังให้ดีนะครับ สอนฟรีๆหนึ่งท่านมาเรียนกับพี่จ่าอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์พี่จ่าอาจจะทำคลิปสอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามาเรียนกับพี่จ่าเองกับมือ จะสอนเชื่อมฟลักคอเพื่ออะไร เพื่อวันข้างหน้านะครับนายจ้าง ที่ต้องการหาแรงงานถูกๆแต่มีประสบการณ์สูง หรือต้องการอัพราคาตรงนั้นไปเนี่ยช่วยตัวท่านเองมาเรียนพี่จ่าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ยกเว้นว่า ค่าอยู่ค่ากินท่านออกเองนะ อย่าให้เดือดร้อนพี่จ่านะเฉพาะที่อยู่ที่อาศัยที่พักน้ำไฟพี่จ่าให้ฟรีอยู่แล้วนะครับข้าวปลาอาหารหากินเองหรืออาจจะกินรวมกับเราก็ได้ เอาเต็นท์มานะครับอาจจะถ้าเกิดคนมาไม่เยอะมีที่พักให้มีกระท่อมให้นะครับอาจจะเข้าหน้าฝนช่วงนี้ต้องคอยระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นที่ที่โล่งแจ้งไม่มีตัวอาคารนะครับอาจจะเป็นอาศัยในที่ทำงานนี้ก็ได้ไปใครอยากเรียนรู้นะครับบอกไว้เลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการสอน อยากให้อยากช่วยหาประสบการณ์ประสบการณ์ไม่มีขายนะครับแต่พี่จ่าฝันจริงๆเมื่อคืนฝันว่าได้เปิดโอกาสได้ช่วยคน อยากจะช่วยคนที่เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟลักคอตัวพี่จ่าเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นช่างเลย ไม่ได้เรียนช่างเลย แล้วทำไมเราทำเก่งเราเชื่อมเก่งบอกเลยนะพี่จ่าเชื่อมเก่งยอมรับเลยว่าฟลักคอเก่ง มานั่งฟังตัวเองมานั่งดูตัวเองทำเนี่ยอันนี้ขออนุญาตยอตัวเองจริงๆออกอาการเลย เป็นเรื่องจริงจากพี่จ่าเคยเทียบฝีมือตัวเองจาก ปีที่แล้ว เดือนที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ว เราทำทุกวันเราทำทุกวันเราจะรู้เลยว่าเป็นยังไงพี่จ่าสามารถไม่มองไฟ นะครับมองผ่าน nozzle เนี่ยไม่ต้องไปมองไฟเลย สามารถทำให้รอยเชื่อมแนวเชื่อมเนี่ยเสถียรมากเสมอมาก นี่คือเรื่องจริงพี่จ่ามานั่งคิดเมื่อวานเชื่อมตัวนี้แหละ ปกติเขาต้องมองไฟใช่ไหมถ้าเป็นเซียนเก่าๆหรือว่าเป็นอาจารย์เก่าๆหรือว่าคนที่มีฝีมือร่ำเรียนมาหรือว่าคนที่เขาเป็นเก่งๆอยู่แล้วเนี่ยเขาจะมองที่น้ำเหล็ก หมายถึงบ่อหลอมที่เราจี้ลงไปเนี่ยเขาจะมองที่น้ำกาปลายลวดละลาย แต่พี่จ่าไม่มองแรกๆมองอยู่ พอเราเริ่มชำนาญขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องมองแล้ว เราใช้ความชำนาญฝีมือเราเนี่ยตวัดขึ้นลงขึ้นลงหรือว่าเดินสะพานนายแอดสอนพี่จ่าว่าให้เดินสะพานพี่จ่าเดินตามแก แล้วก็ใช้วิชาที่แกสอนเนี่ยมาปรับปรุงตัวเองแล้วก็หันใช้หลบไฟไม่ต้องมองไฟถึงขั้นนั้นเลย หรือใครที่อยากลองดูนะครับการเชื่อมเนี่ยมองไฟกับไม่มองไฟนะครับแต่ว่าศาสตร์ที่ไม่มองไฟเนี่ย ไม่รู้ว่าใครทำเหมือนพี่จ่าหรือเปล่านะพี่จ่าไม่รู้แต่พี่จ่าเองเนี่ยฝึกฝนตัวเองไม่ต้องมองไฟทำให้ตาเราสายตาเราเนี่ยถนอมสายตาเราบางคนเนี่ยใช้สายตาเยอะไปมองจี้ไฟอะไรเงี้ยซึ่งจะเอาบทเรียนที่มาถ่ายทอดให้กับทุกคนที่มาเรียนมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่จำกัดจะมาพรุ่งนี้มะรืนนี้เมื่อเรื่องนี้ก็แล้วแต่มาเลยมีสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์พี่จ่าก็คือเอนเดลีนะครับ 270E แล้วก็250เวอร์ชัน4สปอนเซอร์พี่จ่าเป็นเอนเดลีนะครับวันนี้พี่จ่าซื้อมาใช้เองนั่นแหละแต่ว่าพี่จ่าได้จำหน่ายเป็นตัวแทนของเอนเดลีไปในตัวเลยนะครับก็มีสปอนเซอร์ support มาจาก รวมช่างนะครับ support พี่จ่ามาให้ตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้หลายตัวที่พี่จ่าใช้คือเป็นเอนเดลีทั้งหมดเลยและจะสอน คนที่มาเรียนเนี่ยด้วยเอนเดลีทั้งหมดนะครับสอนเชื่อมแบบนี้เลยใครที่เคยเชื่อมฟลักซ์คอร์ตู้ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นพี่จ่าไม่รู้บางทีเราซื้อตู้ราคา ถูกๆอันนี้ก็ไม่ใช่แพงมากนะครับก็ 2,000 กว่าบางทีพี่จ่าซื้อมา1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทมาเชื่อม เหล็กหนาเหมือนกันบางทีแบบไฟไม่เสถียรทำให้เราเบื่อหน่ายจากการเชื่อมก็เลยไม่อยากจะเชื่อมฟลักซ์คอร์อีกเลยอะไรเงี้ยแต่พอเรามาจับเอนเดลี ถึงได้รู้ว่า มันอยู่ที่เครื่องนี่หว่านึกออกไหมฮะเพราะงั้นพี่จ่าจะสอนคนให้เป็นเลยด้วยการเชื่อมตู้ที่ดีๆไปเลยมาเรียนรู้และจะประกาศหางานให้นะครับหรือใครที่อยู่พี่จ่าทำงานได้แบบพี่จ่าพร้อมที่จะจ้างหรือว่า อยู่กันได้เนี่ยก็จะ พิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สอนที่ใครที่มาเนี่ยพาทำเตาเลยนะครับเอาวิชาไปเลยนะทำเตาไปเลยแต่ต่างๆก็คือจะให้มาเรียนเชื่อมฟลักซ์คอร์ นะครับ คุณจะเหลี่ยมมาหรือไม่เหลี่ยมมาเรื่องของคุณนะครับพี่จ่าไม่สนเป็นหรือไม่เป็นก็ช่าง เอาความรู้มาแนะนำมาถ่ายทอดกันยิ่งดีแชร์ประสบการณ์กันนะพี่จ่าไม่ปิดกั้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพี่จ่าลงมือสอนเองเนี่ยจะสอนเองกับมือแล้วก็ต้องฟังและเชื่อฟังครูบาอาจารย์ที่จะสอนอย่างในแอดมาแนะนำหรือพี่จ่าแนะนำเนี่ย เอาคนที่ไม่เป็นเลยหรือพอเชื่อมได้บ้างแต่ยังไม่เข้าใจมันจริงๆว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงนะครับที่ตั้งพี่จ่าอยู่ที่ปทุมลม19พุทธมณฑลสาย4นะครับ คอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวพี่จ่าจะให้เบอร์ติดต่อไปพร้อมเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นเตรียมที่หลับที่นอนมาเตรียมเงินข้าวโค้งข้าวมาเองไม่ต้องมาจ่ายพี่จ่าแม้แต่บาทเดียวนะครับใครดูคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์ฝากแชร์ถึงคนที่เขากำลังหาโอกาสแบบนี้ด้วยนะครับเขาไม่มีโอกาสขออภัยครับเมื่อกี้ โทรศัพท์ตัดไปมันให้อัปเดตนะครับก็เลยไม่ต่อเนื่องเอาเป็นว่าสรุปใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ให้กับคนที่เขากำลังหาโอกาสแบบนี้ด้วยนะครับพี่จ่ายินดีสอนฟรีให้ทุกเมื่อที่มีโอกาสตราบใดที่พี่จ่ามีชีวิตอยู่ยินดีที่จะให้แบบนี้นะครับเจริญพร